นายปรีชาเดชพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศณ วัดนครสวรรค์พระอารามหลวงโดยนำพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สำหรับการจัดพิธีดังกล่าวจังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินการตามที่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้สนองแนวทางตามมติที่ประชุมมหาเถรสมาคมให้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในทุกวันเสาร์โดยเริ่มวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2563 เป็นเสาร์แรกเนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันประเทศไทยได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติและโรคระบาดอย่างต่อเนื่องผู้คนมีความขัดแย้งทางความคิดเกิดความแตกแยกในสังคมจึงเห็นควรให้มีการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีสติเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี ประกอบกับในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเป็นวันชาติรวมทั้งเป็นวันพ่อแห่งชาติการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถือเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์และเพื่อความเป็นสิริมงคลของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า และนอกจากการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ณวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงซึ่งเป็นวัดศูนย์กลางประจำจังหวัดและอำเภอเมืองแล้ววัดศูนย์กลางประจำอำเภอทุกอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ยังได้ร่วมจัดพิธีดังกล่าวอีกด้วย ที่ศาลาประชาคมจังหวัดนครสวรรค์นายสิริรัตน์ จุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะและถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงโดยถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของปวงชนชาวไทย นับจากวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำริที่จะคิดค้นวิจัยหาวิธีการทำฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่ประสบภัยแล้ง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านคณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2545 เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง และกำหนดให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น และจารึกไว้เป็นวันสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการพระราชดำริฝนหลวงได้สร้างคุณูปการทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะความมั่นคงด้านน้ำให้แก่ประเทศไทย และด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้ทรงคิดค้นเทคโนโลยีฝนหลวงขึ้น อย่างได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ซึ่งได้มีการจดสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธยทั้งในประเทศและต่างประเทศ และในอีกหลายประเทศ และได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการนำเทคนิคและวิธีการทำฝนหลวง ตามตำราฝนหลวงพระราชทาน ไปปรับใช้แก้ปัญหาความแห้งแล้งในประเทศของตัวเอง ซึ่งถือได้ว่าโครงการพระราชดำริฝนหลวง นับเป็นนวัตกรรมที่เกิดจากพระอัจฉริยภาพอย่างแท้จริง และเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยและคนทั่วโลกณ องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมนิมิตร อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในการประชุมเตรียมการรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าป่าณวัดช่องแค และโครงการพัฒนาแหล่งน้ำพื้นที่สระบ่อดินขาว อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะ โดยมีนายสิริรัตน์ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมประชุมพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเตรียมการรับเสด็จตามสถานที่ต่างๆในพื้นที่อำเภอตาคลี ตามหมายกำหนดการในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 โดยสระบ่อดินขาวเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชน ที่ประชาชนได้ใช้ประโยชน์เพื่อการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีความจุ 160,000 ลูกบาศก์เมตร น้ำจากสระบ่อดินขาวนำไปใช้ในแปลงเกษตรพื้นที่ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ 766 ไร่ พืชส่วนใหญ่เป็นข้าวโพด มันแก้ว และหอมหัวใหญ่ ทั้งนี้การดำเนินการพัฒนาสระบ่อดินขาว เป็นโครงการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง การขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของราษฎร โดยน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ให้มีน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรอย่างเพียงพอ มีการพัฒนาพื้นที่สระบ่อดินขาว ให้เป็นพื้นที่แก้มลิง สามารถกักเก็บน้ำในฤดูฝน สำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง บรรเทาปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ซึ่งโครงการสระบ่อดินขาวจะเป็นโครงการที่ช่วยสร้างแหล่งน้ำสำคัญของชุมชน ที่ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ เพื่ออุปโภคบริโภค และทำการเกษตรอย่างแท้จริง นายสิริรัตน์ ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโครงการ To Be Number One จังหวัดนครสวรรค์ณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นองค์ประธานโครงการมาอย่างต่อเนื่องมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการรณรงค์สร้างกระแสนิยมและสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจในกลุ่มเยาวชนให้เป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขอย่างสร้างสรรค์ตามคำขวัญเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด รวมทั้งให้มีการพัฒนาและขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ซึ่งในการจัดประชุมครั้งนี้คณะกรรมการโครงการ To Be Number One จังหวัดนครสวรรค์ได้มีการนำเสนอแผนการดำเนินโครงการประชาสัมพันธ์โครงการ To Be Number One จังหวัดนครสวรรค์ประจำปี 2564 รวมถึงการจัดประกวดผลงานโครงการ To Be Number One ในปี 2564 และการจัดหารายได้สมทบเข้ากองทุน To Be Number One จังหวัดนครสวรรค์ประจำปีงบประมาณ 2564 ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
นะครับ มีทั้งหมด 4 แผนย่อยนะครับ ก็จะมี 1.1 นี่จะเป็นจัดซื้อนิตยสาร To be number one นะครับ
ต่อนะครับ ครั้งแรกรับรอง
ท่านประธานนะครับ
ที่วัดพุทธมงคลนิมิตรตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านในชุมชนวัดพุทธและคณะกรรมการวัดร่วมกันขึ้นป้ายไวนิลขนาดใหญ่ติดกับกำแพงวัดขับไล่รักษาการเจ้าอาวาส ทีมข่าวจึงได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดพุทธมงคลนิมิตรพบนายประสบสินนาครายซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการวัดได้เปิดเผยว่าสาเหตุที่คณะกรรมการของวัดและชาวบ้านชุมชนวัดพุทธได้ขึ้นป้ายขับไล่เนื่องจากที่ผ่านมาพระเทพมงคลสุธีเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ฝ่ายธรรมยุทธ์เจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลนิมิตรรูปก่อนได้มรณภาพลงไปเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2562 และได้มีการแต่งตั้งให้พระครูโสภิตธรรมานุศาสตร์รักษาการเจ้าคณะอำเภอเมืองนครสวรรค์ฝ่ายธรรมยุทธ์เจ้าอาวาสวัดพุทธนิมิตรอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์มารักษาการเจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลนิมิตรอำเภอเมืองนครสวรรค์ซึ่งระยะเวลาผ่านไป 2 ปีไม่มีการพัฒนาวัดประกอบกับได้มีการเบิกจ่ายเงินภายในวัดไปจำนวนกว่า 2 ล้านบาท และได้มีการทวงถามไปยังนายกำจัดกองไม้ซึ่งเป็นไวยาวัจกรของวัดที่ดูแลการเบิกจ่ายเงินแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจึงเชื่อได้ว่าอาจมีการทุจริตเกิดขึ้นภายในวัดและอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบดูแลในสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนทางด้านของนายกำจัดกองไม้ไวยาวัจกรของวัดพุทธมงคลนิมิตรกล่าวว่าตนเองได้ลาออกจากการเป็นไวยาวัจกรของวัดพุทธมงคลนิมิตรตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและที่ผ่านมาตนเองได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องมาโดยตลอดและยินดีที่จะให้ทางสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์เข้ามาตรวจสอบด้วย
เพราะเราไม่อยากให้พระครูโสภิตมายุ่งเกี่ยวกับทางวัดเรา เพราะว่า ตั้งแต่รักษาการมา2 ปีไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้กับวัดเลย มีแต่เงินที่เสียไปเงินทำงานศพท่านคุณที่สวด ก็ไม่มีรายละเอียดการใช้จ่าย เงินที่ ญาติโยมที่ทำบุญก็ไม่มีรายละเอียดชัดเจนว่าเอาเงินจากในตู้ที่ ทำบุญกับงานศพท่านคุณหายไปไหน แล้วโต๊ะหลุยก็ได้เบิกเงินไป300,000ก็บัญชีก็ไม่มี แล้วต่างๆของในวัดเนี่ยเราไม่อยากให้พระครูโสภิตมายุ่งเลยเพราะว่า เงินที่เบิกไปเนี่ยทั้งทำหม้อแปลงไฟฟ้าทำอะไรเกี่ยวกับในวัดเนี่ยไม่มีรายละเอียดให้ ญาติโยมในชุมชนวัดพุทธเรารู้เลยเนี่ย แล้วที่เบิกไปเนี่ย2 ล้านกว่าบาทเนี่ยแล้วรายละเอียดอะไรก็ไม่มีบอกให้เรารู้ใช่ไหมเราจึงไม่ไว้ใจคือไม่อยากให้พระครูโสภิตมาวุ่นวายกับวัดพุทธ นี่ แล้วไม่เคย2 ปีที่ผ่านมาไม่เคยทำอะไรให้วัดพุทธเป็นชิ้นเป็นอันเลยเนี่ย ความเจริญอะไรก็ไม่มีนะ มุ่งหาแต่ผลประโยชน์เนาะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลไหมครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำนักพุทธอยากให้มาตรวจสอบนะ ตรวจสอบบัญชีเงินของวัดหรือปวช.ให้มาตรวจสอบเงินของวัดเนี่ย จะได้รู้กันว่ามันเป็นยังไงเงินทองตรงนี้มันหายไปไหนกันหมดเนี่ย ครับ
ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน เข้ามา ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวันช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่